<laughs> quest ช่วยคนลงจากตะขอ <laughs> สบาย อันน่าครบหน้าครบตา <laughs> กูจะถอนตะขอกูจะถอนตัวเทมกูจะถอนได้เช็ดเลยเหี้ย
Nice.
โบสถ์หลวงไม่โบสถ์ช่างมันเถอะเหี้ยปั่นไฟปั่นไฟเครื่องปั่นไฟอยู่ตรงนี้ถูกละทำยังไงถึง killer จะมากูรู้ละทำยังไงอันดับแรกเพื่อนโดนไล่อยู่เสร็จกูดีตะขอถอนเล่นแม่งเลยสัตว์ นี่โทเทมกูก็ถอนหมดอะไอ้เหี้ยคนกูว่าคนเอาบูนมากูว่ามึงไม่ได้จุดอะเจอกูตอนเนี้ย สวยเพื่อนล้มตรงนู้นไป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 ตัวเหี้ยอะไรเหรอ เดอะไบเหรอเออไม่ใช่เดเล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  ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเสร็จกูดีกูไปละเพื่อนสู้ๆนะ ไปให้หิวเปล่าเอาไม่ให้หิวอ่ะโอเค นี่เฮ้ยเพื่อนโดนวิ่งกลับไป เอาไอ้เหี้ยมันมาเอ้าเย็ดแม่อยู่นี่มาอยู่นี่กันเช็ดเลยอ้าวชิบหายแล้วไงมึงเอ้ย อาจารย์เอ๋ตัวเอง
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
พับแม่งเลยดิรอยเหี้ยอะไรอะ ไป ไปช่วยเพื่อนแบบไม่มีอีโก้ <laughs> รอเหี้ยแล้วกูถอนเล่นแม่งสัตว์ตัวเนี้ยถอน วันละจ้าว้าวเฮ้ยไม่ได้เอา perk นี้นะน้อง
Oh, fuck.
บ๊ายบาย <laughs> ถอน อะเด <laughs> ถอนนี่เน่แต่ขอรักจะตายซ่อนแป๊บ สงสารเพื่อนเลยเหี้ยเพื่อนแม่งไปเป้าซ้อมนิ่งให้กูมาแล้วเพื่อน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  1,500ของกู ไปแล้วเว้ยไปไปไหนก็ไปซะเพื่อน โอ้โหเต็ม 100% โอ้โหเพื่อนรอตรงนู้นตามไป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 เฟิงหมิงรับจบบอกเลยแค่นั้นแหละเฮ้ยมันไม่เห็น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 ไปแล้วเว้ย ไปมาดินะ ไปเพื่อนไปเลยเฮ้ยไปเลยเฮ้ยอ่ะเด้เจอกูแล้ว เฮ้ยมันเจอกูแล้วทุกคน เฮ้ยมันไม่ไล่กูแล้วว่ะมันกลับว่ะนี่ถือว่าดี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 ดีดีดี not bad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  ถอนตะขอเล่นแม่งบอกเลย นี่แต้มจุกไอ้เหี้ยกูถอนหมดอะไอ้สัตว์ <laughs> โอ้ไอ้เหี้ยเพื่อนล้มตรงนู้นอ่ะเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปช่วยนะทั้งเกมกูไม่ได้ปั่นไฟกูถอนตะขอช่วยเพื่อนอย่างเดียวเลยตาเนี้ย แล้วก็วิ่งมาแล้วก็อุ้ม ไปซะให้หิวเปล่าไม่หิวอ่ะโหกูสาเฟิร์กมานี่ถอนตะขอเล่นแม่งก่อนถอนตะขอรัวๆกู แง่ตัวทีมเล่นด้วยไฟกูไม่ได้ปั่นแต่ตาเนี้ยกูพูดแค่นั้นแหละวนลุมตาตะขอไปไหนก็ไปซะเพื่อนเชื่อกู ถอนตะขอเล่นต่อไอ้เหี้ยเฟี้ยวปะล่ะนี่
Hello. Hi.
อ้าวเหี้ย <laughs> โอ้ตายตายกูตาย ร้านเหล้าร้านเหล้าอะได้เลยร้านเหล้า เฮ้ยเพื่อนโดน เพื่อนเจ๊กอยู่นู่น เจ๊กตัวเฮียอะไรวะ เดเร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 เร กอง จูโอไปแตะขอบฟ้า สุดท้ายไม่โชคชะตาไม่เข้าใจ ไปเลยพวกเอาเฮียเฮ็ดแม่ทำไมเสียงมันใกล้จังวะ เฮ้ย เฮียปันระเบิด ล้มตรงไหนโอ้ยเฮียแม่งล้มตรงนี้ด้วยไม่เป็นไรเพื่อน กูเองฮีโร่มาแล้วเดี๋ยวราฮีโร่เอ้ยเจ๊กเจ๊ก no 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 เจ๊กอย่าปล่อยตายเจ๊ก ขอบคุณครับไม่ตายก็ไม่รู้แล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยรอบหนึ่ง500อ่ะแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนี่หว่าแต้มอ่ะใช่ไหมถ้านั้นก็ถอนตะขอเล่น ว่าแต่ killer อยู่ไหน ว้า โอ้โหเบ็ดเบ็ด VP ด้วยไอ้เหี้ย เอากูสัก VP นะมึงนะ ว้าแบะ โอ้ กูรู้สึกแปลกๆ ทำไมมันมาตกท่อมาเป็นกูอีกแล้วอะ <laughs> ทำไมมันมาตกท่อเป็นกูอีกแล้วอะโอ้โหขอระฆังตรงนู้นเลยเฮียแม่งมันขายไอติมตรงนู้นเลยเฮีย ขายไอติมแล้วไงอะ งั้นแต่ขอเล่นแม่งเลยเฮีย หมัดถอนไม่เหลือเลยสัตว์ ไม่ไหว ชึบ อนาคตกูแลสั้นนะไอ้เหี้ยอนาคตกูแลสั้นนะ เหี้ยเพื่อนเพื่อนแตกเพื่อนแตก เพื่อนแตก ครบแล้วโอ้โห